สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปดูแสนยานุภาพที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรนะครับของกองทัพรัสเซีย ซึ่งก็จัดได้ว่าเป็นกองทัพที่เข้มแข็งและมีประสบการณ์การรบที่โชกโชนมาแล้วนะครับเกือบทั่วทุกสมรภูมิทั่วโลก ในปัจจุบันนี้นะครับกองทัพรัสเซียได้เตรียมความพร้อมนะครับในการรักษากำลังทางการทหารให้เข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือกับภัยคุกคามจากนาโต้แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีคำถามที่ว่ากองทัพรัสเซียในปัจจุบันนั้นมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับวันนี้แอดมินขอพาทุกท่านไปส่องแสนยานุภาพนะครับของกองทัพรัสเซียทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศความยิ่งใหญ่ของพวกเขานั้นจะเป็นเช่นไรนะครับเราไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับในปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมกองทัพรัสเซียมีทหารประมาณ 3,569,000 คน เป็นทหารที่เข้าประจำการนะครับ 1,014,000 คนครับขณะที่กำลังสำรองอยู่ที่ 2 ล้านคนครับนอกจากนี้ยังมีบุคลากรนะครับกึ่งทหารประมาณ 555,000 คนครับ เรามาเริ่มที่กองทัพบกของรัสเซียกันนะครับสำหรับหน้าที่หลักของกองทัพบกรัสเซียก็คือการปกป้องพรมแดนของรัฐครับการต่อสู้ทางภาคพื้นดินและการเอาชนะกองกำลังของศัตรูให้ได้ครับทหารอาชีพของรัสเซียนั้นได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีโดยการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงและสม่ำเสมอครับนอกจากนี้พวกเขายังมีประสบการณ์การรบที่สูงมากเนื่องจากกองกำลังต่างๆนะครับรวมถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่างก็ได้ถูกส่งไปยังสมรภูมิการรบจริงนะครับทั่วโลกเพื่อช่วยเหลือพันธมิตรของพวกเขายกตัวอย่างในปัจจุบันนะครับก็คือประเทศซีเรียนั่นเองครับจนทำให้รัฐบาลของซีเรียนะครับในช่วงแรกที่กำลังเพลี่ยงพล้ำอย่างหนักนะครับกลับมาครอบครองความได้เปรียบอีกครั้งและด้วยเหตุนี้เองนะครับกำลังพลของรัสเซียจึงมีความพร้อมเสมอครับสำหรับการปะทะที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ครับ สำหรับฐานทหารนอกประเทศของกองทัพรัสเซียนะครับพวกเขามีฐานทหารนะครับที่คอเคเซียนะครับตอนเหนือเบลารุสอาร์เมเนียมอลโดวาทาจิกิสถานและเวียดนามครับแต่ว่าในกรณีของเวียดนามนั้นแอดมินไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีอยู่หรือเปล่านะครับว่าเจรจากับเวียดนามในการใช้ฐานทัพนั้นสำเร็จหรือไม่นะครับแต่นอกจากนี้นะครับในด้านของกองกำลังรักษาสันติภาพนะครับกองทัพรัสเซียก็มีกองกำลังชนิดนี้นะครับอยู่ในเซาท์ซูดานเลบานอนคองโก ไลบีเรีย ไอวอรี่โคสต์ เฮติ โมร็อกโก และไซปรัสครับ ทั้งนี้นะครับก็มีรายงานว่ารัสเซียนั้นมีบุคลากรนะครับทางการทหารมากกว่า 30,000 คนนะครับที่ปฏิบัติการอยู่ในต่างประเทศนะครับดำเนินกิจการต่างๆนะครับในต่างประเทศเช่นประเทศยูเครน ซีเรีย ลิเบีย ซูดาน สาธารณรัฐแอฟริกากลาง เวเนซุเอลา และโมซัมบิกครับถือได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางการทหารนะครับทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับกองทัพบกของรัสเซียนะครับจัดได้ว่าพวกเขาเป็นกองทัพที่มีรถถังมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับพวกเขานั้นมีรถถังทั้งสิ้นประมาณ 13,000 คัน ยานเกราะ 27,100 คัน ปืนใหญ่อัตราจร 6,540 ระบบ ปืนใหญ่ลากจูง 4,465 กระบอก และระบบจรวดหลายลำกล้อง 3,860 ระบบครับ สำหรับรถถังของรัสเซียนะครับก็จะมีรถถังแบบ T-90 นะครับขั้นสูงจำนวน 570 คันครับซึ่งรถถังชนิดนี้ก็ได้รับการพิสูจน์นะครับมาแล้วจากสมรภูมิทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะสมรภูมิในซีเรียนะครับจัดได้ว่าเป็นรถถังที่มีอัตราความอยู่รอดในสนามรบสูงที่สุดครับ ต่อมาก็จะเป็นรถถังหลักแบบ T-80 นะครับที่มีจำนวนมากถึง 3,450 คันครับที่เหลือก็จะเป็นรถถังหลักแบบ T-72 ครับที่มีมากถึง 9,000 คันเลยทีเดียวและในจำนวนนี้นะครับ 2,030 คันนั้นเป็นรถถังแบบ T-72 นะครับที่ได้รับการอัปเกรดให้เป็นรถถังแบบ T-72B3 ขั้นสูงจึงทำให้พวกมันนะครับมีประสิทธิภาพในการรบและความสามารถที่จะอยู่รอดในสนามรบเพิ่มขึ้นอีกด้วยและในอนาคตนะครับรถถังแบบ T-72 นั้นจะถูกแทนที่ด้วยรถถังแบบ T-14 อมตะนะครับที่ใหม่กว่าภายในปี 2022 ถึง 2025 ครับโดยรัสเซียนั้นมีแผนที่จะผลิตรถถังแบบนี้นะครับ T-14 มากถึง 2,300 คันเลยทีเดียวครับ จะว่าไปแล้วนะครับรถถังของพวกเขาก็คือกระดูกสันหลังของกองทัพรัสเซียนั่นเองครับนอกจากนี้รัสเซียยังมีระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบ S-300 S-400 และ S-500 นะครับรวมกันประมาณ 2,000 หน่วยเพื่อจัดการกับเครื่องบินของนาโต้ครับซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศเหล่านี้นะครับเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นสูงส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ถึงกลางนะครับก็จะเป็นในรุ่นของ Panzer S1 นะครับแล้วก็รุ่น 9M337 โซน่า R นั่นเองครับและด้วยเหตุนี้เองครับจึงทำให้เป็นการยากมากๆเลยที่เครื่องบินของศัตรูนะครับจะบินเข้าสู่น่านฟ้าของรัสเซียได้โดยง่ายครับฉะนั้นจะเรียกได้ว่ารัสเซียเป็นเจ้าพ่อแห่งแซมก็ไม่เป็นอันเกินจริงนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูกองทัพอากาศของกองทัพรัสเซียกันบ้างนะครับสำหรับในสงครามสมัยใหม่นะครับเครื่องบินรบถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งซึ่งฝ่ายไหนนะครับที่สามารถควบคุมน่านฟ้าได้ก็ถือได้ว่าพวกเขานั้นได้รับชัยชนะไปแล้วมากกว่าครึ่งครับ ปัจจุบันกองทัพอากาศรัสเซียมีเครื่องบินรบประมาณ 4,144 ลำครับแบ่งเป็นเครื่องบินไฟเตอร์จำนวน 789 ลำ เครื่องบินโจมตี 742 ลำ เครื่องบินขนส่ง 429 ลำ เครื่องบินฝึก 495 ลำ และเครื่องบินสำหรับปฏิบัติการภารกิจพิเศษอีก 130 ลำครับ Russian Air Force นั้นยังมีเฮลิคอปเตอร์นะครับมากถึง 1,540 ลำ และเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับโจมตีมากถึง 538 ลำครับ เครื่องบินรบส่วนใหญ่นั้นผลิตโดยสถาบันออกแบบเครื่องบินรบมิโกยันและซูคอยครับ อันเป็นสถาบันหลักนะครับในการออกแบบเครื่องบินรบชั้นนำของรัสเซียครับสำหรับเครื่องบินรบที่น่าจับตามองของกองทัพอากาศรัสเซียนะครับก็จะประกอบไปด้วยเครื่องบินรบแบบมิก 29 นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น 259 ลำ เครื่องบินแบบซู 27 นะครับ 172 ลำ ซู 35 100 ลำครับ สำหรับเครื่องบินพวกนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นทางอากาศนั่นเองครับและในอนาคตอันใกล้นี้เครื่องบินรบแบบมิก 35 ขั้นสูงนะครับก็จะเข้ามาแทนที่มิก 29 ซึ่งมีแผนที่จะผลิตออกมาทั้งหมดนะครับจำนวน 122 ลำ และนอกจากนี้นะครับพวกเขายังมีเครื่องบินรบแบบซู 30 จำนวน 111 ลำ ซู 34 อีก 129 ลำ ที่ยังคงประจำการในกองทัพอากาศรัสเซียครับ สำหรับเครื่องบินรบในยุคที่ 5 ของรัสเซียนะครับคุณผู้ชมก็คือเครื่องบินรบแบบซู 57 ครับพวกมันมีความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ของสหรัฐอเมริกา ก็คือ F-22 Raptor และ F-35 Lightning II นั่นเองครับในปัจจุบันนี้นะครับเครื่องบินรบแบบซู 57 นั้นเข้าประจำการแล้วนะครับ 1 ลำ แต่ว่ามีเครื่องต้นแบบอยู่ 9 ลำนะครับอย่างไรก็ตามรัสเซียนั้นก็จะทยอยเข้าประจำการจนครบ 1 ฝูงนะครับก็คือ 12 ลำนั่นเองครับและนอกจากนี้พวกเขาก็อยู่ในระหว่างนะครับการสั่งผลิตเป็นจำนวนทั้งสิ้น 78 ลำครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดกันบ้างนะครับรัสเซียนั้นมีเครื่องบินชนิดนี้นะครับก็คือเครื่องบินรบแบบซู 24 นะครับจำนวน 274 ลำและซู 25 นะครับจำนวน 193 ลำครับ สำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะครับก็จะประกอบไปด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบตูโปเลฟนะครับตู 22M จำนวน 66 ลำครับและต่อมานะครับก็จะเป็นตูโปเลฟนะครับตู 95 มีทั้งสิ้น 42 ลำครับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ใหม่กว่านะครับก็คือตูโปเลฟนะครับตู 160 มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น 16 ลำครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมกองทัพอากาศรัสเซียนั้น พวกเขามีเฮลิคอปเตอร์นะครับโจมตีขั้นสูงแบบคามอฟ KA-52 นะครับจำนวนมากถึง 109 ลำ และกำลังสั่งผลิตเพิ่มเติมนะครับอีก 47 ลำ นอกจากนี้นะครับยังมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบมิวมินะครับ Mi-28 108 ลำด้วยครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นฮอโจมตีที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านเฮลิคอปเตอร์ gunship นะครับก็จะเป็นแบบ Mi-35 แล้วก็ Mi-24 นะครับมีมากถึง 329 ลำ โดยเฮลิคอปเตอร์แบบนี้นะครับจะทำหน้าที่โจมตีและลำเลียงนะครับกำลังพลไปยังแนวหน้าได้อย่างสบายเลยทีเดียวครับ และถ้าเรามองในภาพรวมของกองทัพอากาศรัสเซียนั้น ก็ถือได้ว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูกองทัพเรือของรัสเซียกันบ้างนะครับ กองทัพเรือรัสเซียก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2535 หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายลง ดังนั้นเรือรบและอาวุธต่างๆของกองทัพเรือรัสเซียสมัยใหม่นั้น ก็ได้รับมรดกสืบทอดมาจากอดีตกองทัพเรือโซเวียตเป็นจำนวนมาก และเนื่องด้วยการต่อสู้ทางการเงินในช่วงสงครามเย็น กองทัพเรือรัสเซียจึงจำเป็นต้องลดขนาดลง แต่ถึงกระนั้นก็ตาม กองทัพเรือรัสเซียก็ยังคงเป็นกองทัพเรือที่แข็งแกร่งเป็นอันดับ 3 ของโลกอยู่ดี โดยพวกเขามีบุคลากรของกองทัพเรือมากถึง 140,000 คนเลยทีเดียว เรือบรรทุกเครื่องบินเพียงลำเดียวที่กองทัพเรือรัสเซียมีก็คือ เรือบรรทุกเครื่องบิน Admiral Kuznetsov มีระวางขับน้ำประมาณ 40,000 ตัน และสามารถบรรทุกเครื่องบินได้ 40 ลำครับ กองทัพเรือรัสเซียประกอบด้วย เรือพิฆาตจำนวน 15 ลำ เรือฟริเกต 11 ลำ เรือคอร์เวต 85 ลำ เรือดำน้ำ 64 ลำ เรือลาดตระเวน 55 ลำ และเรือทำสงครามทุ่นระเบิดอีก 48 ลำครับ กองทัพเรือรัสเซียมีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่ประกอบไปด้วย เรือพิฆาตชั้นอูดารอยจำนวน 8 ลำ และเรือพิฆาตชั้นสวเมนีจำนวน 4 ลำ เรือครุยเซอร์ชั้นสลาวาจำนวน 3 ลำ เรือ battle cruiser ชั้นคีรอฟจำนวน 2 ลำครับ เรือดำน้ำของรัสเซียถือได้ว่ามีความน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก พวกเขามีเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ชั้นอาคูล่าจำนวน 10 ลำจาก 64 ลำ เรือดำน้ำแบบ ballistic missile จำนวน 12 ลำ และเรือดำน้ำแบบ cruise missile submarine อีกจำนวน 10 ลำ จะว่าไปแล้วความน่ากลัวของกองทัพเรือรัสเซียก็คือเรือดำน้ำของพวกเขานี่เองครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราไปดูแสนยานุภาพทางอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียกันบ้างนะครับรัสเซียนั้นได้เริ่มทดสอบนะครับอาวุธนิวเคลียร์ RDS-1 นะครับเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2492 ครับต่อมาในปีพ.ศ. 2504 พวกเขานั้นได้ทดสอบนะครับนิวเคลียร์แบบซาบอมบาครับซึ่งก็ได้ส่งผลให้นะครับเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับและเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายลงนะครับในปี 1991 รัสเซียนั้นก็ยังเป็นผู้นำนะครับด้านนิวเคลียร์ของโลกโดยพวกเขานั้นครอบครองหัวรบนิวเคลียร์นะครับจำนวนมากถึง 45,000 หัวรบครับหลังจากนั้นนะครับรัสเซียก็ได้ลดนะครับจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ลงในนามสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับพวกเขาก็ยังคงเป็นผู้นำนะครับทางด้านหัวรบนิวเคลียร์ชั้นนำของโลกครับด้วยการครอบครองหัวรบนิวเคลียร์นะครับจำนวน 6,400 หัวรบนะครับในปัจจุบันนี้ สำหรับกองทัพรัสเซียในปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่างบประมาณทางกลาโหมของพวกเขานะครับสูงถึง 42,129,000 ดอลลาร์ครับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียนั้นยังคงดำเนินการนะครับผลิตอาวุธต่างๆที่มีประสิทธิภาพและล้ำหน้าขึ้นทุกปีโครงการระบบอาวุธจำนวนมากนะครับกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องในอนาคตอันใกล้นี้นะครับรัสเซียจะมีเครื่องบินรบหรือว่ารถถังและเรือดำน้ำที่ล้ำหน้ากว่านี้มากครับและนี่ก็คือเรื่องราวของกองทัพรัสเซียนะครับที่มีความยิ่งใหญ่และเกรียงไกรเป็นอย่างมากนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเรากันอีกเช่นเคยนะครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ Thai Military นะครับได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ